นี่ครับ อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง อันนี้ที่เป็น ปลาน้อยนะครับ นี่ครับเห็ดแดดเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ เอามาเอี่ยม หรือว่าเอามาปรุงรส เพื่อจะ ถนอมอาหารนะครับ นี่ครับ ใส่รสดีครับพี่น้องรสดีลงไป นี่ใส่ไปแล้วทีนึงนะครับเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ใส่รสดีลงไป เกลือ ใส่แล้ว นี่ครับใส่เกลือนี้ครับเกลือเม็ด บ่ต้องใส่หลายครับเดี๋ยวเค็ม คนหมักไว้ครับประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ หรือว่าบ่หมักก็ได้ครับหรือว่าจับใส่ถุงเลยครับพี่น้อง นี่ ไว้เฮ็ดแดดเดียวครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ไปก็เอาไว้ใส่ถุงครับพี่น้อง ถุง นี่ครับถุงเป็นถุงร้อนถุงเย็นก็ได้ครับพี่น้องนี่ จับไว้ครับ จับเลยครับพี่น้องนี่ ใส่ไว้เพื่อทอดหรือว่า เฮ็ดแดดเดียวก็ได้ครับพี่น้องนี่ครับ พอดีทอดครับ บ่ต้องใส่หลายครับ เพราะว่าเราสิใส่ช่องฟรีซไว้ครับ นี่ครับ หรือว่าสิไป เฮ็ดแดดเดียวก็ได้นี่ ผมสิใส่ประมาณนี้ครับพี่น้องตัวเล็กตัวน้อยผสมกันไป ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณอิ่มพอดีครับนี่ครับแล้วใส่ช่องฟรีซ นี่คืออีกหนึ่ง การถนอม อาหารปลาไว้กินนานๆครับพี่น้อง นี่แหละครับ สาเหตุที่ว่าไปหากัน เพื่อยังบ่มีแนวกินก็เอานี่แหละครับออกมาเฮ็ดกินครับพี่น้อง สวัสดีครับไปเฮ็ดตามได้เด้อพี่น้อง